สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับมานะครับศึกษาเกี่ยวกับตู้เทมพันพัดนะครับ เทมพันพัดนะครับ วันนี้จะนำนะครับนำมา ศึกษาเกี่ยวกับการตั้งนะครับ ค่า นะครับ พัดลมนะครับเป็นฮีเตอร์นะครับ หรือนะครับการกกนะครับ เพราะตู้เทมพันพัดตัวนี้นะครับ จะมีการนะครับแยก นะครับแยก ระหว่างพัดลมกับฮีเตอร์นะครับ ในการตั้งกกนะครับ ช่วงอายุนะครับศูนย์ถึงสิบห้าวัน หรือว่า สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เราเข้ามาที่นะครับ ตัวสุดท้ายเลยครับ ครับ คอมพิวเตอร์นะครับ เสร็จนะครับ กดเข้าไปครับกดเข้าไปเลย ตัวอื่นเราไม่ต้องสนใจครับ เพราะเราต้องการตั้งนะครับ ค่าพัดลมนะครับ ตัว F เป็นตัว H นะครับตอนนี้นะครับฮีเตอร์ทำงานนะครับตอนนี้ฮีเตอร์ทำงานอยู่นะครับ เพราะว่าเป็น H นะครับอันนี้เราก็จะสอนเทคนิคการตั้งนะครับง่ายๆนะครับ ง่ายๆนะครับ จากเดิมที่เราเข้ามานะครับ ตัว F นะครับ F ตัวนี้นะครับ ตัวฮีเตอร์จะไม่ทำงานนะครับ จะเป็นการสั่งพัดลมตัว เอฟ ห้า แทนนะครับ อันนี้เราต้องการให้ฮีเตอร์นะครับทำงานนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เรากดจาก นะครับ กดจาก F นะครับ ให้เป็น H นะครับแค่นั้นครับ ฮีเตอร์ก็กลับมาทำงานนะครับ กลับมาทำงานได้นะครับ ปกตินะครับ หลังจากที่เรานะครับกกลูกไก่เสร็จแล้วนะครับ เราต้องเปลี่ยนนะครับตัว H ตัวนี้นะครับ กลับมาให้เป็น F เหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะเราจะใช้พัดลมตัว เอฟ ห้า นะครับ ควบคุม นะครับ แรงลมในเล้า ต่อไปนะครับ อันนี้ถ้าช่วงที่เรากกอยู่ก็เปิดใช้ตัว H ปกติ ครับง่ายๆนะครับ แค่นี้วันนี้ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ว